สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่งานสัมมนาออนไลน์ KrungsRIPRIME CEO TALK คุณผู้ชมครับ วันนี้ปี 2020 เป็นปีที่เราถูกกดดันจากหลายปัจจัยด้วยกัน ทั้งเรื่องของ Digital Disruption ที่เกิดขึ้นต่อเนื่องมาหลายปีแล้ว สงครามการค้าจากปลายปีที่ผ่านมา มาปีนี้ 2020 เจอการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 อะไรต่อมีอะไรประดังประเดเข้ามา แล้วก็ทำให้ธุรกิจอยู่แบบเดิมไม่ได้ มันจะต้องเปลี่ยนผ่านไปสู่ยุคดิจิทัลคำถามก็คือมันจะเปลี่ยนผ่านอย่างไร ธุรกิจขนาดเล็ก หรือคนตัวเล็กๆ จะเอาตัวให้รอดอย่างไรกับสถานการณ์นี้ครับ เราจะไปพูดคุยกับตัวจริงที่ทำเรื่องของ Digital Transformation คุณอริยะพนมยงค์
ระหว่างองค์กรใหญ่กับองค์กรเล็กอ่ะคือคิดอาจจะคิดคนละแบบ องค์กรใหญ่ผมจะแนะนำว่าสร้าง องค์กรเล็กอ่ะผมจะบอกว่าใช้
ฮะ
ความหมายคืออะไร คือใช้อ่ะก็คือใช้สิ่งที่มีอยู่ นะครับ ตระกูลดิจิตอลแพลตฟอร์มที่มีอยู่ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Line Lazada Shopee Grab กับฝั่งที่เป็นองค์กร medium size หรือเป็น corporate ใหญ่ๆนะครับ ผมก็จะแนะนำว่าคุณควรจะสร้าง นะฮะ คือไปใช้แพลตฟอร์มที่มีอยู่ได้ แต่สุดท้ายอ่ะคุณก็ควรจะต้องมีของตัวคุณเอง
เรากำลังเปลี่ยนผ่านธุรกิจหรือ transform ธุรกิจ คำถามคือยังทำของเก่าอยู่ เพียงแต่กระบวนการใหม่
ใช่ครับ
หรือทำของใหม่ ถ้ามี new business หรือว่ารูปแบบธุรกิจใหม่เนี่ย อันนี้แหละคือเริ่ม transform
ถูกต้อง และเอาวัดให้ง่ายเลยนะ
ครับ
คุณดูที่การเติบโต ถ้าธุรกิจคุณยังอยู่นิ่งหมายความว่าไอ้สิ่งที่เราทำอยู่ไม่ได้ผล แต่จุดประสงค์ของการ transform เราไม่ได้ transform ให้มันกิ๊บเก๋เพราะตอนนี้ทุกคนพูด transformation ไม่ใช่
ครับ
เรา transform เพราะเรากำลังหาธุรกิจใหม่ เราต้องดูที่ตัวตนของเรา เราคงไม่ได้กลายเป็นบริษัทเทคโนโลยีหรอกนะครับ แต่เราต้องเป็นบริษัทที่ใช้เทคโนโลยีเป็น
คำแนะนำสำหรับผู้ประกอบการ หรือกระทั่งมนุษย์เงินเดือน คนทำงานหรือผู้บริหารจะระดับกลางระดับสูงก็ตามที่ทำงานอยู่ในองค์กรที่เขากำลัง transform อยู่เนี่ยครับ
ครับ
เขาควรจะต้องเตรียมตัวยังไงดีฮะ
ผมขออนุญาตแยกเป็นกลุ่ม ถ้าเราพูดถึงพนักงานองค์กร ผมอยากจะ ชวนทุกคนให้เรียนรู้ และเข้าใจ skill ที่เป็น digital skill ถ้ากลุ่ม SME นะครับ กลุ่มผู้ประกอบการ ถ้าสรุปที่เราคุยกันก็คือ ผมนะครับแต่แนะนำว่าใช้นะครับใช้แพลตฟอร์มที่มีอยู่
ตอนนี้ธุรกิจทุกธุรกิจต้องเน้นย้ำแบบนี้ครับ อยู่เฉยๆทำแบบเดิมไม่ได้แล้วหรอครับ จะต้องเปลี่ยนผ่านไปสู่ยุคใหม่ จะเป็นนักธุรกิจจะเป็นคนทำงานเองก็ตามตอนนี้ ควรที่จะต้องเรียนรู้ดิจิทัลเป็นอย่างดี และที่สำคัญดูว่าตัวเองมีอะไร เอามันมาใช้ให้เป็นประโยชน์มากน้อยแค่ไหน